ตนบุญแห่งล้านนาไทยครูบาเจ้าศรีวิจัยลูกขอไว้กับ ผลงานบูรณะและปฏิสังขรณ์ทั่วคงเขตห้องปูชนียสถานได้สร้างวัดอำเภอลีลาปูนวัดจอมสลีสายมุนบุญเลืองบ้านปาง กำแม่กำต้นครูบาศีลธรรมได้สร้างเป็นวัดแหลก ครูบาตั้งเจ้าได้สร้างวัดสร้างวาบ่ฮือศรัทธาได้เกิดความแตกแยก
จิตก็คอยไม่ปรากฏไปด้วย แต่ว่าจิตที่หลุดพ้นอย่างนี้มันได้ประสบกันเข้ากับภาวะอันหนึ่งซึ่งไม่มีความทุกข์สูงสุด ที่ดับสิ้นแห่งความทุกข์สูงสุดใช้คำว่านิพพานนิพพาน แปลว่าดับลงแห่งกิเลสดับลงแห่งความโง่ดับลงแห่งความหลงความเข้าใจผิด ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดโลภะโทสะโมหะ ดับกิเลสเหล่านี้ลงไปหมดเหมือนกับดับไฟ เพราะกิเลสเหล่านี้เป็นของร้อนเหมือนกับไฟแล้วก็ดับไฟเสีย คำว่านิพพานนั่นแปลว่าดับแห่งความร้อนดับแห่งของร้อน พวกที่ติดตัวตนเอานิพพานเป็นตัวตนอีกทีหนึ่ง นิพพานนี่ถูกยึดถือว่าเป็นตัวตนนิรันดร ความว่างจากทุกข์ นิรันดรถูกยึดถือเป็นตัวตนนิรันดร ให้ตัวตนของตนที่บริสุทธิ์แล้วเข้าไปฝังอยู่ในตัวตนนิรันดรแล้วก็อยู่กันอย่างนิรันดรอย่างนี้ไม่ใช่หลักพุทธศาสนา เป็นหลักศาสนาของฝ่ายที่มีตัวตนฝ่ายที่มีตัวตน พุทธศาสนาเป็นพวกที่ไม่มีตัวตน ดับโดยดับสัญชาตญาณแห่งความมีตัวตน เสียได้ เรื่องนี้ต้องพูดกันยืดยาวอ่ะพูดกันอีกพูดอะไรก็ได้ว่าไอ้ความรู้สึกว่ามีตัวตนมันเป็นสัญชาตญาณแม่บท คลอดลูกออกมาเป็นสัญชาตญาณทั้งหลายต่างๆนานา เอาละเราจะพิจารณากันถึงสัญชาตญาณลูกๆสัญชาตญาณที่คลอดออกมาจากสัญชาตญาณแห่งความมีตัวตน กันสักครั้งหนึ่งก่อนสักคราวหนึ่ง สักครั้งหนึ่งสำหรับเป็นการเริ่มแรกของเรื่องนี้ ให้ ถึง จุด ที่ประสงค์ของเรื่อง เมื่อมีสัญชาตญาณเกิดขึ้นได้เองว่ามีตัวตนตัวตนอย่างนี้ มันก็เกิดสัญชาตญาณต่างๆนานา ที่กล่าวไว้ในเรื่องของสัญชาตญาณ ของ วิทยาศาสตร์ชีววิทยาของการศึกษาสมัยใหม่ เราเอามาแต่เรื่องที่มันตรงกันกับ หลักเกณฑ์ ของกิเลสในพุทธศาสนา มาพิจารณากันก่อน คอยกำหนดให้ดีๆ จะได้ พูดต่อไป ว่าสัญชาตญาณแห่งความมีตัวตนนั่นน่ะ มันได้ทำให้เกิด สัญชาตญาณ คือความเห็นแก่ตัวตนความเห็นแก่ตน พร้อมๆกันนั้นก็มีสัญชาตญาณอย่างอื่นที่มันจะแวดล้อมไอ้ความรู้สึกอันนี้ไว้ ดังนั้นมันจึงเกิดสัญชาตญาณแห่งการกินอาหาร คำว่ากินอาหารนั่นนะว่ามันต้องอยากมันต้องกินมันต้องหากินจนได้ มันต้องต่อสู้สุดเหวี่ยงเพื่อให้ได้กินนี่เรียกสัญชาตญาณแห่งการกินอาหาร แล้วมันก็มีเกิดสัญชาตญาณแห่งความกลัว อะไรที่น่ากลัวว่าจะทำลายตัวตนเป็นศัตรูแก่ตัวตนแล้วมันก็กลัวเท่านั้นแหละ นั่นเด็กๆมันก็รู้จักกลัวอะไรสิ่งที่ มีรูปร่างแปลกประหลาด เพราะมันเป็นอันตราย แก่ตัว มันจึงกลัวและมันจึงร้องไห้ เด็กๆเห็นคนรูปร่างประหลาดน่ากลัวมันก็กลัวเท่านั้นนะไม่ต้องมีใครสอน เพราะมันมีสัญชาตญาณแห่งความกลัวเกิดขึ้นเมื่อได้เผชิญกับเข้าสิ่งที่รู้สึกว่าเป็นอันตรายมันจึงมีสัญชาตญาณแห่งความกลัว แล้วมันก็มีสัญชาตญาณแห่งการต่อสู้